สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 234 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากคำถามและก็พี่น้องเกษตรกรที่ส่งภาพมานะครับว่าทุเรียนของท่านมีลักษณะอาการยอดแห้ง ใบเล็กแคระแกนข้อสั้น ลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันเป็นสภาพทรุดโทรมแล้วก็เป็นมา 2 ปีแล้ว สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร ถ้าหากว่าเราจะมาสรุปในเรื่องของประเด็นคำถามนั้น ก็เรียกว่าหลายเป็นประเด็นคำถามทีเดียว ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากโรค เกิดจากราก หรือเกิดจากการใช้สาร ซึ่งถ้าหากว่าเราจะสรุป เราคงต้องมาสรุปตามอาการที่ทุเรียนเขาแสดงออกมา ก็เรียกว่าเป็นภาษาใบ อย่างตัวอย่างซีกด้านหนึ่งจะเป็นลักษณะอาการใบเล็กแคะแกนข้อสั้น และก็เป็นยอดเป็นไม้กวาด แต่อีกส่วนหนึ่ง กลับเป็นสภาวะใบที่เป็นปกติ นั่นหมายความว่าเขาได้ผ่านการกระบวนการเยียวยารักษามา ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สภาพต้นนั้นฟื้นตัวขึ้นมา ทีนี้ประเด็นนั้นเราก็ต้องมาดูกันครับว่า มูลเหตุ ถ้าเราจะดูจากอาการ สมมุติว่า เราวิเคราะห์ว่าทุเรียนต้นนี้เป็นโรคลำต้นเน่า ถ้าเป็นโรคที่ลำต้นเน่าแล้วได้ผ่านกระบวนการรักษา เราก็จะเห็นดังในภาพนะครับว่าทุเรียนต้นนี้เนี่ยผ่านกระบวนการเยียวยารักษามาแล้ว โดยการ ราดทางดิน โดยการใช้ยาเชื้อไตรโคเดอร์มา มีการอินเจคเข้าต้นตามตำแหน่งของแผลด้วยนิวฟอส มีการพ่น แผลด้วยสารเคมีใน 3 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 ก็คือไฟทอปธอร่า กลุ่มที่ 2 คือฟิวซาเรียม และกลุ่มที่ 3 ก็คือมอด เมื่อเราผ่านกระบวนการรักษาแล้วเสร็จ เราก็จะเห็นครับว่าทุเรียนนั้นยังคงมีสภาวะการแตกใบอ่อนที่เป็นปกติ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะสรุปว่าทุเรียนดังที่เป็นปัญหานั้น เกิดจากในส่วนของลำต้นเน่า ก็ยังคงไม่สามารถสรุปได้ แต่ก็มีเป็นส่วนปัจจัยส่วนหนึ่ง ถ้าเรามาดูในลักษณะของอาการทุเรียนทั่วไปก็จะต้องแตกใบอ่อน ก็เหมือนกับในภาพ แต่การแตกใบอ่อนนั้น เป็นการแตกใบอ่อนที่ปลายยอด ส่วนกรณีต้นที่เป็นปัญหาคำถาม แตกใบอ่อนตามกิ่งตามแขนงเหมือนกับในภาพนี้ ดังนั้นเราก็จะสรุปเป็นประเด็น คำถามแล้วก็การวิเคราะห์ให้กับพี่น้องเกษตรกรเห็นว่า ประการที่ 1 ลักษณะของอาการยอดแห้ง เกิดจากในส่วนของระบบรากที่เขาทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งน้ำขึ้นมาได้เต็มในถึงปลายยอด ในส่วนที่2ครับลักษณะของใบเล็กข้อสั้นใบเล็กแคระแกรน ตรงนี้ตอบได้เลยครับว่าตรงนี้เป็นผลมาจากกรณีของการใช้ฮอร์โมนหรือสารตัวพาโคบิทาโซนที่เราเรียกว่าสารทุเรียน แล้วก็เข้าไปสู่ระบบราก ไปกระทบต่อระบบหมวกรากก็จะทำให้หมวกรากนั้นเป็นปม แล้วก็จะกลายเป็นในลักษณะรากไม่สามารถทำงานได้ก็ไม่สามารถที่จะส่งน้ำขึ้นมา นี่คืออาการที่ เราวิเคราะห์ในซีกด้านนี้ส่วนด้านขวามือนั้นอาจจะเป็นในส่วนของกรณีที่ เราได้ผ่านกระบวนการเยียวยารักษาเราบำรุงต้นมาเขาฟื้นตัวแล้ว หมายความว่า ในส่วนของซีกด้านนี้เนี่ยระดับการแตกใบอ่อนเป็นปกติ ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูให้ใกล้เข้าไปอีกนะครับเราจะเห็นอาการที่บันทึกภาพไว้นี่ก็คือผลจาก การตกค้างของสาร ไพโคบิวทาโซนหรือที่เราเรียกว่าสารทุเรียน แล้วก็ตกค้างอยู่ที่ระบบรากและลำต้น เราสอบประวัติไปก็พบว่า ได้มีการใช้สารตรงนี้เนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วในการราดทางดิน ตรงบริเวณโคนต้นแต่เป็นการใช้ในอัตราที่ผิดพลาด ส่วนกรณีถ้าเราจะวิเคราะห์ต่อไปว่าอาการทรุดโทรมเกิดจากกรณีของลำต้นเน่า ซึ่งกรณีของลำต้นเน่าตรงนี้ ถ้าเราดูจากในส่วนของการวิเคราะห์ พี่น้องเกษตรกรจะเห็นว่าซีกด้านที่เป็นลำต้นเน่า ได้ผ่านการอินเจคได้การพ่นแผลได้การรักษาเสร็จแต่เขาก็สามารถที่จะแตกใบอ่อนได้ ในส่วนของด้านล่างเราก็มีการใช้ในส่วนของเชื้อไตรโคเดอร์มา ร่วมกับการอินเจค ท่านที่เห็นสีเขียวและเขียวอมขาวนี่ก็คือการขยายตัวของเชื้อไตรโคเดอร์มาส่วนบริเวณลำต้นด้านบนและด้านล่างเราก็ inject ด้วยสารในกลุ่มของ ตัวฟอสฟอริกหรือนิวฟอสหรือจะเป็นฟอสฟอริกก็แล้วแต่ ผลของการรักษาด้านที่เป็นต้นเน่าก็มีสภาวะการแตกใบอ่อนเป็นปกติ ดังนั้นเราก็พอสรุปได้นะครับว่าในส่วนของปัจจัยสาเหตุหลักๆที่ เราได้สรุปให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพ คำตอบก็คือ มาจากในส่วนของ ประเด็นที่ 1 คืออาการตกค้างของ สารตัวฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซน ส่วนอาการที่ 2 เป็นในลักษณะของ การที่เขา ไม่สามารถที่จะส่งระบบ ท่อลำเลียงน้ำและอาหารขึ้นมาได้เนื่องจากในส่วนของระบบรากซึ่งได้รับผลกระทบตกค้างจากการใช้ฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซน ในส่วนของประการที่ 3 ในลักษณะของการฟื้นตัวมีการแตกใบอ่อนได้เป็นปกติ บางส่วน ก็เนื่องจาก ทุเรียนต้นนี้ได้ผ่านกระบวนการรักษามาแล้วก็ให้ผลผลิต ในระดับหนึ่งในปริมาณที่ไม่มาก เพราะฉะนั้นในส่วนของอาการโดยรวม สภาพต้นเขาอยู่ในระยะที่กำลังฟื้นตัวซึ่งเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่า พี่น้องเกษตรกรที่จะเข้าไปสู่ขบวนการแก้ไขก็คือการฟื้นฟูระบบราก การรอให้ในส่วนของสภาพต้นเขาซ่อมแซมตัวเองการใส่ปัจจัยบำรุง โดยเฉพาะปัจจัยที่เราควรจะมีการให้ก็คือสารกระตุ้นระบบรากและในส่วนของฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid อันนี้คือไปแก้ในส่วนของตัวสารทุเรียนหรือฮอร์โมนตัวแพคโคบิวทาโซน ส่วนในด้านของการควบคุมลำต้นเน่าเราก็อธิบายมาแล้วว่าเราควบคุม ส่วนในด้านของการเสริมประสิทธิภาพของระบบรากเราก็จะใช้สารกระตุ้นรากการใช้ปุ๋ยบำรุงการใช้ 1500 แคลเซียมไนเตรตการราดอาหารเสริมด้วย 2K พัด TK ซอย 1 KK ซอย 2 แล้วก็เซอร์คอนหรือการใช้ humic acid fulvic ราดทางดินก็จะเป็นแนวทางที่ท่านจะปฏิบัติต่อไป สภาพต้นเขาก็จะฟื้นฟูเป็นปกติได้นี่คือคำตอบในคลิปนี้ สวัสดีครับ